สมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทย จัดการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ แนวทางการป้องกัน และกระบวนการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ ซึ่งมีตัวแทนจากผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทย มาร่วมประชุมได้แก่ บริษัท เอ ที Honda จำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด และบริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด สมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทย เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีวิสัยทัศน์ไว้ว่า สร้างประโยชน์เพื่อสังคม รณรงค์ถนนปลอดภัย ห่วงใยรถโจรกรรม อนุรักษ์ธรรมชาติ ลดอากาศมลพิษ ส่งเสริมธุรกิจรถจักรยานยนต์ ให้อยู่คู่สังคมไทย อย่างยั่งยืนถาวรตลอดไป การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นณห้องสันป่าตึง โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว